บางคนอาจจะแปลกใจใช่ไหมคะว่า เอ้ย เป็นเจ้าของแบรนด์ เป็นเจ้าของบริษัท ทำไมถึงเลือกมาทำครีเอเตอร์ จริงๆ แล้วอะความลับลึกๆของอิ๋วแล้วนะ อิ๋วอยากทดลองด้วยตัวเองค่ะ อิ๋วอยากรู้ว่าเส้นทางนี้ค่ะ มันโรยด้วยกลีบอะไรบ้าง แล้วการที่อิ๋วได้ลงทุนลงแรงทำเองอะค่ะ มันจะเป็นประสบการณ์ตรงที่อิ๋วสามารถบอกต่อ แล้วก็เล่าสู่กันฟังได้แบบเต็มปากเต็มคำมากๆ ที่ไม่ได้ไปฟังใครมา ทีนี้คราวนี้ค่ะ พออิ๋วได้ลองเป็นครีเอเตอร์ด้วยตัวเองนะ ทั้งจากที่อิ๋วได้สินค้ามาแบบได้สปอนเซอร์จากแบรนด์ต่างๆเลยนะ เขาติดต่อมาให้อิ๋วอะเอาสินค้าเข้ามารีวิวเยอะมากเลยนะคะ รวมถึงหลักๆเลยเนี่ย อิ๋วก็ซื้อเอง ทำไมถึงอิ๋วเลือกที่จะตอบรับในการที่จะเอาสินค้าของแบรนด์อื่นๆมารีวิวหรือจะปฏิเสธ หนึ่งในวัตถุประสงค์หลักของอิ๋วอะค่ะ การที่อิ๋วอะมาเดินในเส้นทางครีเอเตอร์อีกหนึ่งเส้นทาง ถือว่าเป็นงานอดิเรกแล้วกันนะคะ อิ๋วมองว่าชื่อเสียงของอิ๋วที่สร้างมาอย่างยาวนานกับธุรกิจกับแบรนด์ส่วนตัวเนี่ยค่ะ มันเป็นมูลค่าที่ประเมินค่าไม่ได้ ดังนั้นการที่อิ๋วจะเลือกแล้วก็ตัดสินใจรีวิวให้แบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งอะค่ะ อิ๋วคิดว่าอิ๋วจะต้องพิจารณาอย่างดีว่าแบรนด์นั้นๆนะคะมีประสิทธิภาพ คุณภาพ แล้วก็ราคาสมเหตุสมผลหรือเปล่า เมื่อลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าจากการแนะนำของเราไปแล้วอะค่ะ ลูกค้าจะต้องประทับใจเหมือนที่เราประทับใจจริงๆ ซึ่งอิ๋วขอบอกเลยว่า feeling ในการ present ของอิ๋วอะค่ะ มันแสดงไม่เก่ง ถ้าสิ่งที่อิ๋ว present ไปอะมัน feeling มันบอกว่าดี อันนั้นนะคือ acting แบบตรงไปตรงมาเลย แต่ถ้าหากว่ามันไม่ดีจริงๆอันเนี้ยอิ๋วยังขาดความสามารถตรงนั้นอยู่ ดังนั้นอิ๋วจำเป็นจะต้องเลือกสินค้าที่มันดีจริงๆ แล้วก็ตรงกับเจตนารมณ์ที่อิ๋วมีปณิธานของตัวเองมาอย่างยาวนานมาโดยตลอดนะคะ และอิ๋วขอฝากไปถึงทุกๆคนนะคะ ที่กำลังจะอยากมีงานอดิเรกเพิ่มอีกสักอย่างหนึ่งอิ๋วอยากให้เราอะพิถีพิถันในการเลือกสินค้าค่ะ พิถีพิถันในการตัดสินใจเลือกผลิตภัณฑ์ คราวนี้ค่ะ อิ๋วมีแบรนด์ Blossie นะคะ ที่อิ๋วอะพิถีพิถันในการเลือกแล้วก็คัดสรรมาอย่างยาวนาน ตลอด 3 ปีที่อิ๋วอยู่กับแบรนด์ Blossie มาไม่มีทำให้ผิดหวังเลย แล้ววันนี้อิ๋วตัดสินใจนะคะ ที่จะแบ่งค่าคอมมิชชั่นให้กับพวกเราทุกคนในมูลค่า 10% ทุกคนที่เอาสินค้าจากแบรนด์ Blossie ไปรีวิวนะคะ จะได้ 10% แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อิ๋วขอให้พวกเราตัดสินใจลองสินค้าด้วยตัวเองก่อน พอลองแล้วไม่ชอบไม่ต้องรีวิว แต่ถ้าหากว่าเราอะเลือกที่จะกดขอตัวอย่างสินค้าไปแล้วเกิดเราไม่ชอบขึ้นมา มันติดสัญญาติดเงื่อนไขว่าต้องรีวิวแม้สินค้านั้นไม่ดี อันเนี้ยคืออิ๋วมาตัดปัญหาตรงนั้นออกเลยก็คือ ถ้าเราอะรับสินค้าไปแล้วในแบบที่เราซื้อเองอะนะคะ แล้วเราชอบสินค้าหรือไม่ชอบสินค้าจะรีวิวหรือไม่รีวิวเป็นสิทธิ์ของเราเลย อันนี้คือสิ่งที่อิ๋วนะคิดว่าวินที่สุดแล้วนะคะ ใครสนใจที่